ครับเนื่องจากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับได้มอบหมายให้ผมซึ่งรับผิดชอบด้านกฎหมายและสอบสวนนะครับมา ตรวจสอบ การดำเนินการนะครับ ติดตามความคืบหน้าของการดำเนินคดีในกรณีที่เกี่ยวกับ คุณแอ๊ดยืนยงโอภากุลที่มีการกล่าว ถ้อยคำไม่เหมาะสม ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้รายงานความคืบหน้าไงมั้งครับ
ครับวันนี้ก็มาตรวจสำนวนก็ก็เป็นด้วยความเรียบร้อยครับเมื่อเช้าก็ได้ไป สอบปากคำท่านผู้ว่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างออกหมายเรียกนะครับทาง คุณยืนยงหรือคุณแอ๊ดโอภากุลนะครับเพื่อให้มารับทราบข้อกล่าวหานะครับในวันจันทร์ที่ยี่สิบห้า นี้ครับวันอังคารวันอังคารยี่สิบห้า เก้าโมงเช้าครับที่สภ.สองพี่น้องครับ
ครับคดีนี้ตำรวจมีความหนักหนักใจไหม
ไม่ไม่มีไม่ครับเพราะว่ามันก็ว่าไปตามข้อเท็จจริงนะครับเนื่องจาก หลักฐานหลักๆเนี่ยก็มาจากมีการถ่ายคลิป ในในวันงานนะครับก็ถอดบันทึกตามก็ตามข้อกฎหมายนะครับก็เป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
ครับเบื้องต้น ข้อหาที่จะกล่าวกล่าวหานี้พอเข้าหลักข้อข้อหาอะไรไหมครับ
ก็เบื้องต้นก็เป็นข้อหา หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาทำให้ผู้ท่านผู้ว่าเนี่ยเสียหายหรือถูก เสื่อมเสียหรือถูกเกลียดชังครับ
ครับอัตราโทษพอทราบไหมฮะ
เป็นความผิดเอ่อเป็นความผิดศาลแขวงยอมความได้ครับซึ่งอันนี้ก็ ตำรวจเราก็ว่าไปครับส่วนระหว่างนี้ถ้าหากทาง คู่กรณีจะ คุยกันหรือจะยังไงก็ตามเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งครับแต่ในส่วนของตำรวจเนี่ยคดีเราก็เดินหน้าไปตาม ปกติครับก็สอบพยานประกอบให้ ครบถ้วน รัดกุมที่สุดแล้วก็เพื่อจะได้ส่งอัยการพิจารณามีคำสั่งต่อไป
แต่คดีนี้ยอมความได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คาดว่าวันที่ยี่สิบห้านี่คุณแอดจะเดินทางมาไหมครับ หรือว่าจะส่งตัวแทนมา
ก็ ยังยังยังไม่ได้แจ้งมาครับยัง
ยังไม่ได้แจ้งมาใช่ไหม
ยังไม่แจ้งมา ว่าจะมาเลยไหมหรืออาจจะอาจจะติดธุระหรือจะเลื่อนหรือเปล่าเดี๋ยวคงแจ้งมาอีกทีครับ
ถ้าเลื่อนเราก็อาจมีการส่งตัวแทนทนายหรือส่งอะไรมามาเลื่อนทางพนักงานสอบสวนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
โอเคครับผมครับ
ครับคุณครับ
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับ เดลินิวส์ ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช